ธออะไร
มันเกี่ยวอะไรกับเราเนี่ย เอามาเอามาโยงเข้าด้วยกันได้ไง
ไม่รู้จู่ๆจู่ๆก็มีมูดมีมูดอยากเศร้า
มีดราม่าเฉยเอาแล้วแต่เอาที่สบายใจเลยเอาเอา
โอ้โหขนาดนี้แหละ
โอเคเดี๋ยวกิจกรรมรับ quest ให้เรียบร้อยนะครับอ่าโอเคตอนนี้เราก็ ทำ quest และเนื้อเรื่องเสร็จแล้วเนาะแล้วก็อีกสามชั่วโมงก็คือช่วงเวลาตีสามนะครับ ก็สามารถเล่นเนื้อเรื่องต่อได้ก็เดี๋ยวเราค่อยมาติดตามเนื้อเรื่องตอนต่อไปกันนะฮะว่า อ่าเฟมินิสแล้วก็พวกเราจะสามารถช่วยเหลือเด็กน้อย ที่เป็นโรคเก็บตัวหรือโรคซึมเศร้าเก็บตัวอยู่คนเดียวได้ยังไงเราช่วยชี้นำจินตนาการของน้องเขาให้หลุดพ้นจาก เรื่องเศร้านี้ได้ยังไงฮะ และอิ่มน้ำกับปราสาทของเขาเราจะสามารถช่วยกลับมาได้ไหมโปรดติดตามตอนต่อไปครับ
ตอนไปเลยเหรอ
วันนี้
แหม
วันติดตามตอนต่อไปไงไม่ดีเหรอ
ไม่ไงได้ยินว่าตอนไป ก็เลยสงสัยเอาตอนไป
อ่าตอนต่อไป อ๋อพูดเร็วเกินไปต้องพูดช้าๆนะ โอ้ฟูรินะออกมาทีฟูรินะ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 
แต่ นี่นี่หกสิบกว่าแล้วก็หลุดเรทค่ะหลุดเรทเป็นพี่ติ๊ก
ฟูรินะมาสิฟูรินะฟูรินะเอ้ยสีทองสีทองสีทองเย้สีทองมาแล้วฟูรินะเอ้ย โอ้ได้พี่ติ๊กทำไมพูดอย่างเงี้ย
แต่
พี่ติ๊กด้วย
เอ้า นี่หลุดเรทได้พี่ติ๊กเนี่ยรู้จักรู้จักคนหลุดเรทได้พี่ติ๊กห้าคนแล้วอ่ะ ห้าคนแล้วนะหลุดเรทหลุดเรท
เธอเธอเธอมันแบบว่าปากต้องคำสาป ปากต้องคำสาป
ไม่จริงคุณต่างหากเลยที่ต้องคำสาปน่ะ
เธอ เธอเธอมันปากต้องคำสาปมันพูดถึงพี่ติ๊กพี่ติ๊กมาเลยเห็นไหมเนี่ย
ไม่จริง
พี่ติ๊กมาเลยเนี่ยเห็นไหม
ใส่ร้ายไป
ใส่ไปว่าสีอะไรเนี่ยดูดินี่เนี่ยดูดิหูยาวๆเนี่ยใครเนี่ยหูยาวๆเนี่ยดูดิ ยาวๆนี่ใครเนี่ย
ใส่ ร้ายใส่ร้ายเตี้ยๆเหมือนกัน
ใส่ลายอะไร
เตี้ยๆเหมือนกันนั่นแหละนั่นแหละ
โอ
เตี้ยๆเหมือน้กันนะ
ฟูรินะไว้นะ
แต่ <laughs>
ไม่นะ
เห็น หลุดเรทเห็นเห็นทุกคนหลุดเรทออกเป็นพี่ติ๊กกันห้าคนแล้วนะเพิ่งเห็นหลุดเรทออกเป็นชีชีคนหนึ่งแล้วก็หลุดเรทเป็นพี่ติ๊ก
เป็นเป็นเพราะเธอเลย ทุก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 อย่างเป็นเพราะเธอถ้าเกิดเธอไม่พูดพี่ติ๊กขึ้นมาแล้วก็มันคงไม่ออกมาเป็นพี่ติ๊กหรอก
เอ้า เอาผิดเฉย แย่นะอย่างเงี้ยแย่นะ
แย่เลยดิโอ้โหได้พี่ติ๊กมาอย่างนี้เสาเลยผมเนี่ยแทนที่จะได้ดีลุกมาโอ้
อ้าว
<laughs> อยากได้ดีลุกมากกว่าพี่ติ๊กอ่ะ
อืมอยากได้ดีลุกมากกว่าพี่ติ๊กเหมือนกัน
โอเคครับ เดี๋ยวเรากลับเข้าสู่เรื่องหลักดีกว่านะฮะ เมื่อกี้ก็ไปในเรื่องอ่าอะไรนะ <laughs> ในเรื่องของ
ไปกิจกรรมค่ะกิจกรรม
อ่ากิจกรรมกิจกรรมในเรื่องกิจกรรมนะครับ เดี๋ยวเรากลับมาในเรื่องหลักนะครับ เป็นเราจะพบกันในที่สิ้นสุดนะครับป่ะ
เมืองไหน
กลับมา กิจกรรมที่อ่าเราเอ้ยในเรื่องเราจะพบกันในที่สิ้นสุดเนี่ย เป็นในเรื่องของตัวละครหลักของเราครับ ก็คือโรมินกับเอเธอร์ ซึ่งเราก็มาพบกับเดนสเลฟเมื่อวานนี้แล้วใช่ไหมเดี๋ยววันนี้เราจะมาหาเดนสเลฟแล้วก็ติดตามร่องรอยของ Abyss Order กันนะครับอ่ะ
อ๋อมือไอ้นั่นเหรอเหมืองเหรอคะหรือว่าตรงไหน
ใช่ใช่ เราจะไปที่เหมืองกัน เราจะไปเจอกับอ่า คือจำตอนที่เราเจอเดนสเลฟในช่วงแรกได้ไหม
ไม่ อ่าจำได้จำได้
นั่นแหละนั่นแหละ ก็ประมาณนั้นแหละ เราเราเราก็จะไปเจอเราเราก็จะไปเจอกับพี่น้องของเรา
อืมไม่น่า
แล้วทีนี้พี่น้องของเราก็จะแบบเจอกับเราใช่ไหมเสร็จแล้วก็มันก็จะเปิดประตูวาร์ปพอเปิดประตูวาร์ปปุ๊บมันก็เดนสเลฟก็จะวิ่งตามพี่ของเราไป เพราะว่าพี่เล่นลูมีนใช่ไหมเออพี่เล่นลูมีน
อืม
ส่วนอ่าตัวเอเธอร์ก็จะเป็นพี่ชายเราที่แบบอยู่ฝั่ง Abyss Order เป็นองค์ชายของฝั่ง Abyss Order ใช่ไหมทีนี้เดนสเลฟก็วิ่งตามอ่าประตูวาร์ปของพี่ชายเราไปนั่นแหละเข้าประตูวาร์ปไปด้วยกัน
อืม
เรื่องประมาณนี้ แต่ว่าบอกแค่นี้แล้วกัน เดี๋ยวเราเราค่อยดู cutscene อีกทีนึงได้ไม่เป็นไร
อ๋อช่วงเริ่มต้นเลยอะนะ
เริ่มต้นเลยสิเนี่ย ไอ ดี เริ่มต้นเนี่ย ไอ ดี ก็อยู่ ไอ ดี เริ่มต้น ไอ ดี ว่าสามสิบ ถ้าเกิดไม่ทำ quest นี้จะไปอินาซึมะไม่ได้นะครับ
อืม
คือสำหรับใครที่อยากจะไปอินาซึมะเร็วๆนะฮะต้องทำ quest นี้ฮะ เราจะได้พบกันในที่สิ้นสุดครับทำนี้ก่อนเลยฮะ quest อื่นช่างแม่งโยนทิ้งไปก่อน เดี๋ยวค่อยทำ
ใช่ใช่ใช่ถูกถูก quest ในเรื่องทุก quest ต้องทำใครไม่ทำก็ไปแต่งต่อไม่ได้
ใช่ครับ ผมต้องการไปที่อินาซึมะโดยเร็วฮะ เพราะจะได้ไปเจอท่านเทพไรเดนนั่นเอง
โอ้ยเราพูดถึงไรเดนแล้วท้ออะปั้นไรเดนแบบโอ้ไม่ไหวอ่ะ
เดี๋ยวเลื่อนขั้นเดี๋ยวเลื่อนขั้นอ่าเคยาเลยก่อนนะ
เคยา
เค เคยา
สรุปสรุปเคยานี่เขาเป็นตัวอะไรนะคะเอ้ยไม่ใช่สรุปเคยาเขาเขาเขาเป็นตำแหน่งไหนนะ
เขาเป็นอ่า
<laughs> เขาเป็นตัวอะไร
<laughs> เขาเป็นอ่าหัวหน้ากองทหารม้า
อ๋อ
กองทหารม้า
เราประเด็นก็คือแบบจะถามว่าเขาอยู่ตำแหน่งไหนเผลอไปถามว่าเคลียร์นี่เป็นตัวอะไร
โอเคปะ
เป็นการถามที่ hardcore
นี่ฮะ นี่คือตัวละครเริ่มต้นที่ผมเอาเข้าลงดันนะฮะ ก็คือ Traveler นักเดินทางของเราก็จะเป็นธาตุลม แอมเบอร์ ธาตุไฟ เคยาธาตุน้ำแข็ง บาบาร่าธาตุน้ำ นี่คือสามธาตุหลักทีมหลักๆที่ผมใช้นะ ผมจะไม่ใช้ทีมอื่นเลย ผมใช้ทีมนี้ทีมเดียว ยกเว้นบางดันบางเคสที่ผมอาจจะเปลี่ยนธาตุเปลี่ยนตัวบ้างเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าหลักๆที่ผมปั้นก็จะเป็นสี่ตัวนี้นะฮะ ซึ่งปั้นแล้วใช้ได้ยาวๆโอเคปะ ใช้ได้ทุกเมืองใช้ได้ยาวๆครับ ส่วน Traveler นี่ก็แล้วแต่อารมณ์ฮะ คือใครใคร่ใช้ธาตุลมก็ใช้ ใครใคร่ใช้ธาตุหินก็ใช้ ใครใคร่ใช้ธาตุพืชใช้ธาตุอยากใช้ธาตุที่อะไรธาตุใช้แม่งเลย <laughs>
ชอบอ่ะใช้ท่าเทียอะไรก็ใช้เลย
お前って本当にせっかちだ。
ว่าแต่มันมีท่าเทียด้วยจริงๆเหรอคะแม่เหมาะกับเราจริง
ไม่ ไม่มีไม่มีแค่พูดไปงั้นแหละ
この辺りは見張りが
ๆโห
คือ
少ないな。
ยเกือบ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 จะ
คือคือ คือช่องอื่นส่วนใหญ่
どうやら
ได้เล่น
เขา
奴らはグリップ島内の戦力を分散させることに
ช่องอื่นเขาส่วนใหญ่เขาสุภาพไงเข้าใจปะ
อ
成功した
เออืช่องอื่นส่วนใหญ่เขาสุภาพไงเราก็เลยแบบ
ม
พูดแบบชาวบ้านชาวบ้านไงมันก็เหมือนเกมผีเอ้ยนั่นมันตัวอะไรนะที่โผล่ออกมาอะไรอย่างเงี้ยหรอ
頼んだわよ。
หรือว่าตกใจแบบคนธรรมดาเฮ้ย เชี่ยตัวเหี้ยอะไรเนี่ยนะ ใช่ไหม
อืม
เออก็ประมาณนั้นแหละ
แต่แต่เราแต่เราต้องทำแบบพี่ไนท์
ทำไมอ่ะ
ยกตัวอย่างยกตัวอย่างเกมผีเกมราตรีอ่ะเฮ้ยราตรี
อ่ะ
อย่าทำงี้กับพี่นะ
また強盗団の投石だ。
อืม
方向は
พี่ไนท์พี่พี่ไนท์ไงพี่ไนท์จี
โอ้ยอันนี้อันนี้ฟองน้ำฟองน้ำ
だけど、
สปอตเต็ดอะ
ฟองน้ำดูข้างๆที่มีกล่องเปล่า
奥に進めば進むほど、
หลบฟองน้ำนะอย่าโดนฟองน้ำนะครับ
不思議な雰囲気が
ถ้าโดนแล้วเป็นอะไรไม่รู้เหมือนกันอยากรู้เหมือนกันแต่ตีกล่องก่อนคือมีของเก็บ
よ。
ไม่มีของเก็บเออมีหวีดอันนึงอ๋อ
おや、
ฟองน้ำฟองน้ำ
ถ้าบิบิโตะนี้ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนธาตุเราก็ต้องนั้นไปด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่แต่ว่าคือทำไมผมถึงชอบใช้นักเดินทางธาตุลมนะฮะก็มีอยู่นะก็คือมันปลดดาวแล้วนั่นเองครับ
เราก็ต้อง
ส่วนส่วนธาตุอื่นมันยังไม่ได้ปลดดาวผมก็เลยไม่ค่อยอยากใช้อ่ะ ผมชอบใช้ตัวที่มันปลดดาวแล้วอะไรเงี้ยนักเดินทางก็ ธาตุลมเพราะปลดดาวแล้ว ถ้าจะใช้นักเดินทางธาตุอื่นก็ต้องไปปลดดาวก่อนอะไรเงี้ยครับซึ่งผมขี้เกียจ หลบฟองน้ำก่อน
แม่
เพราะธาตุลมมันรวบมอนเดียแบบ skill ธาตุปื๊ดมอนข้างๆรวบมันเข้ามาเงี้ย
อ่า โนเอลอ่ะ
โนเอลก็ดีนะ
คือ อืม ช่วงเริ่มต้นอ่ะช่วงเริ่มต้นถ้าเกิดว่าไม่อยากเล่นทาบิบิโตะเล่นโนเอลก็โอเคแบกต้นเกมดีนะ
อืมได้นะโนเอลก็ได้นะครับถ้าเกิดใครจะปั้นโนเอลก็ปั้นได้นะ เปิดโล่ตีอะไรเงี้ยได้
ใช่โนเอล ใช่โนเอลแบกต้นเกมโอเคเลย แต่แต่ก็แบกต้นเกมนะช่วง late game
เฮ้ยใครอ่ะใครใครมานั่งตรงนั้นน่ะใครอ่ะ
ค่อนข้างเล่นลำบาก
เอ๊ะดูจากข้างหลังแล้วเอ๊ะใครอ่ะ ก้มหัวคอหัก
あれ、
เออดูเหมือนจะเป็นคนนะหรือว่าจะเป็นจอมโจรผู้ยิ่งใหญ่กัน
もしかして、あの姿勢、
จอมโจรคนนี้เขากำลังขอพรอะไร
อ่ะ
何かにお祈り？
บางอย่างอยู่งั้นเหรอ เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะ นั่นมัน
これって、
นั่นมัน Statue of the Seven
な、
ทำไม
なぜ
อ่ะ
Statue
天神像が
of the Seven ถึงหัวกลับแบบนั้นล่ะ
それに、
อีกอย่าง
心臓って確か、
แล้ว
มันเป็น statue ของเมืองลมไม่ใช่เหรอ
แล้วอยู่ไหน
だよな。
<laughs>
でも、
แต่ตอนนี้
この神像の手にあるもの って、
ในมือของ Statue of the Seven ถืออะไรบางอย่างไว้
うー
เออหูหูจังเลยใครว่ารู้สึกลางว่าคดีอีกแล้ว
なんか、そこの
เรา
จบ
誰も
ไม่ค่อยดีอีกแล้วมีคนคุม
จนพี่ใหญ่คนนั้น <laughs> ดูไม่ขยับเคลื่อนเลยหรือว่าเขาจะ หลังเคยดีอีกแล้ว <laughs> นี่คุณไปเลยเปล่า
แต่ไม่ค่อยดีอีกแล้ว
ไม่มีการตอบรับเลยสักนิดนึง ไม่ได้ยินเสียงลมหายใจด้วย หรือว่าเขาจะ เขาตายแล้วเหรอ มิยุกิฉันรู้สึกว่าลางไม่ดีอีกแล้ว ตายเลยไม่รู้สาเหตุ
ここを離れよう。
พวกเรารีบออกจากที่นี่ไปรายงานกับการยุงกันเถอะ
さんに
เออแผ่นดินไหวครับเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ここにいちゃまずい。
อยู่ที่ต่อไม่ได้แล้ว รีบหนีกันเถอะ หนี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 วิ่งวิ่งวิ่ง <coughs> โอเคครับ เดี๋ยวเราวิ่งต่อนะ ขออนุญาตตัด